ใส่แล้วมันสิเม็ดใส มันสิบ่เม็ดบ่ขุ่น เม็ดเข้าทางในมันสิใหญ่
โอ้ตกไรละประมาณตันเลยตัวนี้พ่อ
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าครับเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับมื้อนี้ครับผมบ่าวขอบคุณครับออกเยี่ยมยามถามข่าวครับอีพ่ออีแม่ผู้ใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบสูตรสิบแปดศูนย์สามไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณพ่อครับ คุณพ่อได้ใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบสูตรสิบแปดศูนย์สามอยู่บ่พ่อ
ใส่อยู่ครับ ประมาณสามไร่ สามสอบสอบไปยี่สิบห้าโลเจ็ดสิบห้าโล หน้า สองไร่สองงาน
ครับ
ได้เขาสองอุ่มกว่าพันกิโลนี่ล่ะ
ครับ
อุ่มหนึ่ง
โอ้ได้สองอุ้ม
ครับ
ลามีกลัวอีกบ่พ่อ
กลัวประมาณสามร้อยโลประมาณสองตันกว่า
โอ้ตกไรละประมาณตันเลยตัวนี้พ่อ
ครับผม ใส่แล้วมันสิเม็ดใส มันสิบ่เม็ดบ่ขุ่น เม็ดเข้าทางในมันสิใหญ่ คันเปียกเขาหนาน้ำหนักมันก็น้อย
ครับ
เปียกเขาบางน้ำหนักมันหลาย เม็ดก็บ่ดำแต่ว่าเม็ดมันก็ใสดี
อืม
เปียกเขาบางน้ำหนักสิหลาย
ครับ
เปียกเขาหนาน้ำหนักหน่อย
ครับ
เพราะว่าเนื้อในเม็ดเขามันสิได้หน่อยคันเปียกหนา
โอ้นี่ถือว่าเป็น เกร็ดความรู้เลยเด้อนี่ผมเพิ่งอ่าได้ยินจาก พ่อได้นี่ว่าแต่ว่ามันก็สิแม่นอีหลีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เวลาที่เฮาไปสีจังสีทา เปลือกหนาไหลแกบก็ไหลมันบ่ครับ
เข้าได้หน่อย
อืมได้เข้าหน่อยแต่ว่าหันเปลือกบางนี่โอกาสได้เข้าหลายก็มี
แม่น ได้เข้าหลายหลายแท้
อืม
เปียกบาง
ครับ
เพราะว่าเม็ดเขาเนี่ยมันสิใหญ่บ่ลื่นกัน
ครับ
เปียกนอกเปียกใน เพราะว่าคันเปียกนอก หนาเม็ด เปียกหนาเขาทั้งในมันต้องเม็ด เม็ดหน่อยก็
ครับ
สิเขาเปียกบาง
อืมครับ ปีนี้เฮ็ดนาทั้งเบิดจักไรครับคุณพ่อ
ปีนี้เฮ็ดนาทั้งเบิดสิบเก้าไร่ครับ
ปีนี้เฮ็ดสิบเก้าไร่
แม่น
โอ้เฮ็ดบ่หน่อยตัวครับนี่
ครับกับบ่หลายกับบ่กับพ่อพ่อใส่พ่อได้ใส่
อืม ครับ ได้ใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบสูตรสิบแปดศูนย์สามทั้งเบิดจักไร่ก็พ่อ
ประมาณสามไร่
สามไร่สวัสดีครับ
ครับประมาณสามไร่สามไร่แหละครับ
อืม ตามที่คุณพ่อได้ใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบสูตรสิบแปดศูนย์สามมานี่พ่อเห็นที่แรกเห็นสูตรที่แรกพ่อมั่นใจบ่สูตรนี้
ครั้งแรกก็บ่ได้มั่นใจครับบ่บ่เคยใส่เพิ่นกับของเจ้าถิ่นมาแนะนำให้ใส่ก็ของใส่ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดก็ใส่แล้วก็พอใจแน่
จังว่าได้ลองเบิ่งสามไร่นี่แหละว่าที่ว่า
ครับผม
ได้ใส่สูตรสิบแปดศูนย์สามนี่มันสู่สูตรพวกหมู่นั้นได้บ่สูตรเก่าๆเฮาพ่อคิดว่า
มันก็สู้ได้มันก็เหนือกว่า แน่เพราะว่าก็ของจะมาใส่เพราะว่าใส่ช่วงแรกกัน มันน้ำมันหน่อยมันมันบ่มีน้ำก็เลยบ่กล้าใส่มาใส่ที่หลังน้ำมันหน่อย
อืม
มันก็เลย มันก็เลยซ่าแน่คันใส่เร็วกว่านี้มันคงสิดี
ครับ ครับแพงสีดีก็นี่ว่าตีพ่อว่า ครับ ได้ใส่ปุ๋ยทั้งเบิดจักรอบครับปีนี้
ปีนี้ใส่รอบเดียว
คือใส่ตัวสิบแปดศูนย์สามอย่างเดียว
แม่น
พวกยาพวกฮอร์โมนต่างๆได้ฉีดได้พ่นบ่พ่อ
บ่ได้ใส่
ปุ๋ยน้ำบ่ได้ฉีดได้พ่นเนาะ
บ่ได้ฉีดได้พ่นเลย
ครับคือใส่ตัวนี้เพียวๆร่องอย่างเดียวเลยตัวนี้
แม่น
เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจังหน่อยเนาะพ่อ นี่ครับนี่เบิ่งห่วงสูงๆครับ ข้างล่างก็มี อ่าเป็นอีกสั้นหนึ่งนะครับ โอ้
ว่าได้หลายแต่ก็ละได้หลายจริง ยอมรับ
ครับพ่อใส่มาจักปีแล้วนี่
ข้าวสามสั้น
ข้าวพันธุ์นี่
ของแต่ใส่สองปี
ปีที่สองนี่บ่
แม่น
เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับภูมิปัญญา ชาวบ้านครับ เป็นเฮ็ดดีดีแนวแบกเขาครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ ถ้าอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้ให้กดติดตาม